มีผักดิบอยู่ 8 ชนิด เมื่อเรากินเข้าไปแล้วเป็นอันตรายถึงชีวิต 1. ถั่วฝักยาว จริงๆแล้วถั่วฝักยาวสามารถกินดิบได้เลย แต่ที่เราไม่ควรกินดิบๆก็เพราะว่าในขั้นตอนการปลูกนั้น ถั่วฝักยาวต้องใช้ยาฆ่าแมลง และการเก็บเกี่ยวนั้นต้องหลังจากที่พ่นยาฆ่าแมลงไปแล้ว 7 วันหรือว่า 1 สัปดาห์ สารพิษก็จะตกค้างอยู่ในถั่วฝักยาว ซึ่งเราไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าถั่วฝักยาวที่เรากินเข้าไปนั้น เก็บเกี่ยวได้ถูกต้องตามระยะเวลาหรือไม่นั่นเอง 2. ถั่วงอก ถั่วงอกต้นอวบอ้วนกรุบกรอบ หลายคนมักนิยมกินถั่วงอกดิบ คู่กับก๋วยเตี๋ยว หรือว่ากินคู่กับผัดไทย แต่การกินถั่วงอกดิบนั้นทำให้เราเสี่ยงจะรับเชื้อแบคทีเรียที่มีชื่อว่าซัลโมเนลลาและอีโคไลซึ่งสามารถทำให้เกิดอาการท้องเสียหรือว่าถ่ายท้องอย่างรุนแรง รวมถึงถั่วงอกนั้นยังมีการใส่สารฟอกขาว เพื่อให้ต้นถั่วงอกมีสีขาวน่ารับประทาน การกินถั่วงอกดิบในปริมาณมาก จึงสามารถทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ ปวดท้อง หายใจติดขัด และความดันต่ำได้เลย แต่หากปรุงจนสุกแล้ว สารพวกนี้ก็จะถูกทำลายไม่เป็นอันตรายต่อไป 3. กะหล่ำปลี ดอกกะหล่ำ กะหล่ำปลีจัดเป็นผักที่คนทั่วไปนิยมรับประทานดิบๆและมีสารอาหารมากมายที่ดีต่อสุขภาพ แต่ในกลุ่มคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับไทรอยด์ควรห่างจากกะหล่ำปลีดิบและกะหล่ำดิบ เพราะในผัก2ชนิดนี้มีสารที่มีชื่อว่ากอยโตรเจน ซึ่งมีส่วนในการยับยั้งไม่ให้ร่างกายสามารถนำไอโอดีนไปใช้ทำให้โรคเกี่ยวกับไทรอยด์แย่ลงกว่าเดิม 4. บรอกโคลีเช่นเดียวกับกะหล่ำปลีดิบ เพราะว่าบรอกโคลีจัดเป็นพืชตระกูลกะหล่ำเช่นเดียวกัน และมีสารกอยโตรเจน ซึ่งสามารถยับยั้งไม่ให้ร่างกายใช้ไอโอดีนได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้น้ำตาลในบรอกโคลียังควรต้องผ่านความร้อนและต้องปรุงให้สุกเสียก่อน เพราะหากกินเข้าไปดิบๆนั้น จะทำให้เกิดอาการท้องอืดแน่นท้องและเกิดแก๊สในท้องได้เลย 5. มันฝรั่ง มันฝรั่งถือเป็นพืชที่เราไม่ควรกินดิบโดยเด็ดขาด เพราะในมันฝรั่งดิบมีสารที่มีชื่อว่าไกลโคแอลคาลอยด์ซึ่งหากกินมันฝรั่งดิบเข้าไป สารไอตัวเนี้ยนะครับ จะทำให้เราคลื่นไส้อาเจียน ใจสั่นหัวใจเต้นผิดจังหวะ ไปจนถึงหัวใจล้มเหลว และอาจทำให้เสียชีวิตได้เลย 6. มันสำปะหลัง มันสำปะหลังถือว่าเป็นพิษต่อร่างกายเป็นอย่างมาก ก็คงไม่มีใครหรอกนะครับที่จะไปเอามันสำปะหลังดิบๆมากิน แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าเราไปกินมันสำปะหลังดิบเนี่ยอย่างที่เราปรุงไม่สุก เนื่องจากในมันสำปะหลังดิบมีสารพิษที่มีชื่อว่าไซยาไนด์ค่อนข้างสูง หากเรากินเข้าไปจะเกิดอาการน้ำลายฟูมปาก แน่นหน้าอก ชัก เสียชีวิตได้ในที่สุด ซึ่งในมันสำปะหลังดิบไม่เพียงแต่จะเป็นพิษต่อคนเท่านั้น แต่กับสัตว์ก็เป็นอันตรายเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงเลยนะครับ มันสำปะหลังดิบเนี่ย 7. หน่อไม้ เช่นเดียวกับมันสำปะหลัง หน่อไม้ดิบนั้นมีสารที่มีชื่อว่าไซยาไนด์เช่นเดียวกัน การกินหน่อไม้ที่ถูกวิธี คือการนำหน่อไม้ไปต้มในน้ำเดือดอย่างน้อย 10 นาที จึงจะเป็นการทำลายพิษได้ 8. คือผักโขม ผักโขมไม่ได้ถูกห้ามกินดิบนะครับ แต่เพียงแต่กรดออกซาลิกในผักโขมดิบนั้น สามารถเข้าไปขัดขวางการดูดซึมของแคลเซียมและธาตุเหล็กในร่างกายของเราทำให้ร่างกายเรารับแคลเซียมและธาตุเหล็กไม่เพียงพอ ซึ่งนอกจากผักโขมดิบจะไปขัดขวางการดูดซึมของแคลเซียมแล้ว ยังไปยับยั้งไม่ให้ร่างกายนำแคลเซียมของเราไปใช้ด้วย เรียกได้ว่าหากกินผักโขมดิบ ร่างกายก็แทบจะไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยจากแคลเซียมและธาตุเหล็กนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากท่านคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ